ก้า อู้ ถุงมือถุงเดียว เราก็ใส่มันเย็น นี่จ้ะเดี๋ยวให้ดูสาวผู้ไทยไปด้วย นี่สะพายกระเป๋าเรียบร้อย อันนี้คือ กระเป๋าประจำกายของสาวผู้ไทย ตรงนี้คือจะเป็นเฉพาะเอามาซาวน่า สะพายกระเป๋าอย่างนี้สาวผู้ไทยจะ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ซาวน่าโดยเฉพาะ จะไม่เอาออกจากกระเป๋าใบนี้เลย จะ เอาเก็บไว้ในนี้ตลอดเวลามาซาวน่าก็ใช้กระเป๋าใบเดียว ใบนี้ อันนี้มันจะเป็นแสงสะท้อนตอนกลางคืน รถแสดส่องมาไฟมันก็จะส่องเห็นได้ชัด สาวผู้ไทยจะชอบสะพายปี้แบบนี้ เพราะอะไร หน้าหนาวเนาะ เราจะมานั่งหิ้วกระเป๋าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ เราจะมานั่งหิ้งอย่างนี้มันไม่สะดวก เพราะว่าสาวผู้ไทยกิจกรรมตลอดไปทำกิจกรรมไอ้นู่นไอ้นี้ ไอ้นู่นไอ้นั่นเกือบจะทุกวัน ยิ่งแฟนสาวผู้ไทยอยู่นะ สาวผู้ไทยจะไม่ได้อยู่บ้านเลย จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกประจำเลย สาวผู้ไทยก็คือกระเป๋าแบบนี้มันจะสะดวก บางทีเราก็เดินขึ้นรถเมล์ บางทีเราก็ไปรถไฟอย่างเงี้ย เพราะเราจะไม่เอา เพราะเราจะไม่ เราจะไม่ได้ขับรถมาตลอดทุกเส้นทาง บางทีเราก็ เอาที่เราสะดวกอะเนาะ แล้วอากาศมันเย็นด้วย เราจะมาห่วงแต่กระเป๋าหิ้วห้อยอย่างนี้ไม่ได้ ลากยิ่ง ยิ่งช่วงนี้นะ กระเป๋าลากบอกเลยว่าไม่สะดวกมาก เพราะอะไรมันเป็นหิมะทั่วเลย ถ้ามาแบบนี้เราจะใช้กระเป๋าลากอย่างเงี้ย จะไม่สะดวก เพราะมันจะฝืด มันจะลากไม่สะดวก สะดวกที่สุดคือกระเป๋าสะพายข้าง และกระเป๋าสะพายข้างหลัง นี่คือการเดินทาง สาวผู้ไทยไปเดินทางบ่อย กิจกรรมสาวผู้ไทยคือเดินทาง ออกนอกสถานที่บ่อย สาวผู้ไทยจะ นี่คือ วิถีตัวอย่างที่การเดินทางของเรา มันต้องเป็นอย่างนี้ เดินทางยังไงให้มันสะดวกสบายมากที่สุด ไม่ต้องมานั่งห่วง กระโปรงกระเป๋าอะไรเราเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมคะ เวลาเราไม่มีกระเป๋าหิ้ว เรามีกับข้างหลังอันเดียว โอเค ทุกอย่างมันมีครบหมดในนี้ ถุงมือเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะอยู่เฉยๆ แล้วสามารถที่จะล้วงกระเป๋าได้อะไรอย่างเงี้ย อบอุ่น ร่างกายเราได้สะดวก นี่คือ สาวผู้ไทย เอามาให้ดูในการเดินทาง ช่วงฤดูหนาว ของทุกๆวันทุกๆของสาวผู้ไทย นี่คือตัวอย่าง ดึงๆ แฟนสาวผู้ไทยก็นู่นยืนอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ยืนอีกฝั่งหนึ่งเพราะสาวผู้ไทยนี่ข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังมันจะเป็นนี่ไงสถานที่ซาวน่า ที่เราชอบมากันประจำอาทิตย์หนึ่งเราจะมากันครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเราก็จะมาชอบซาวน่ากัน ทั้งสองคนตายายจะชอบซาวน่า จะพากันมาซาวน่าแบบนี้ตลอด โอเค Let's go โอเค Take video. Tack så mycket. หมด อืม เอาอันนี้มาให้เรา สาวผู้ไทยจะชอบอม มันเป็นลูกอม สติ๊ก อืม สดชื่น ไป ออกเดินกัน เข้าไปซาวน่ากันละเดี๋ยว แป๊บนึง ไป แล้วเราก็จะเดิน ไปหากระท่อมน้อย ตรงนั้นของเรา จุดประสงค์และเป้าหมายของเรา ก็คือ ตรงกระท่อมไม้น้อยตรงนั้น ถ้าเป็นยาม เดี๋ยวสาวพุทธจะให้ดูบันไดเดินทอดไป หาเริ่มต้นเลย สาวพุทธไทยมาหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เคยถ่ายให้ดู เดี๋ยวสาวพุทธไทยจะถ่ายวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ สาวพุทธไทยจะหันกลับแป๊บเราก็จะเดิน รองเท้าคู่ใจ รองเท้าคู่ใหม่นี้ใส่อุ่นมาก ดีนะที่สาวผู้ไทยซื้อใหม่แล้วก็ทิ้งอันเก่าไป อันเก่ามันไม่เก็บความเย็น ตอนนี้โอเค เดินสบายเลย อืม อืม อันนี้มันจะเป็นไม้ไหม เป็นไม้สำหรับทำสะพานทางเดิน อืม นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ เขาประดับประดาไฟเรียบร้อยมา ตกแต่งไฟเรียบร้อยเขาก็จะมี ติดให้ดูการเปิดร้านวันไหนวันไหนอะไรเงี้ย วันไหน เปิดวันไหนปิดวันไหนเวลาไหนเปิดวันไหนเดือนไหนเปิดวันไหนอะไรเงี้ยปิดวันไหนเขามีเวลาเห็นไหมคะ ถ้ากลางคืนจะสวยมากเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากเพราะเขาเป็นไฟมันจะมีแสงสีเสียงแสงสีไฟเนาะ อืม เอาถ่ายให้ดูข้างนอก ก่อนมันจะเป็นเขาทำสะพานทอดออกไป จากยื่นออกจากทะเลนี่ ชอบมาก เห็นไหม ทางเดินมันจะเป็นอยู่ทะเลเนี่ยทะเลลงไปเยอะแต่ก่อนน้ำทะเลมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม วันนี้มาวันนี้วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่ สามเนี่ย วันจันทร์ที่สี่ เห็นไหมน้ำทะเลลงมาก แต่น้ำทะเลใสนะ น้ำทะเลลงเยอะเลย อืม สาวผู้ไทยจะให้ดูทาง ก่อนจะถึง ทางเข้าของซาวน่า ข้างในจะถ่ายไม่ได้ถ่ายได้แต่ข้างนอกเนี่ยจ้ะ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นของผู้ชาย มันจะมีบันไดลงเห็นไหม ฝั่งนี้มันจะเป็นของผู้หญิง แล้วมันก็จะมีบันไดลงข้างล่างเหมือนกัน บันไดลงไปจุ่มน้ำทะเล <laughs> แต่เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำเวลาเข้า เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำตลอด เข้าห้องซาวน่าหรือจะลงน้ำทะเลหรือจะไปว่ายน้ำแช่น้ำอุ่น อ่างน้ำร้อนเนี่ยเราต้องใส่ตลอดนี่ค่ะ เห็นไหมมันจะมีสะพานอยู่ข้างใน สวยเขาประดับประดาไฟที่ต้นคริสต์มาสนี่คือทางเข้าโอเคค่ะ นี่ก่อนเด้อข้างในถ่ายไม่ได้